พี่หลินเอาตังค์ให้มาไปเดี๋ยวเมียเขาทวง
อุ้ย
พี่โมุมดีมากพูด
ตอนนี้อยู่โคจรไหนอ่ะตัวเอง
อ๋อเมื่อกี้เขาปรับคนรู้เขาปรับอะไร
เฮ้ยกว่าจะกลับโลกมันหลายล้านปีแสงนะบอกเลย ต้องรอดาวดาวตกป่ะเนี่ย
ไม่ให้ดีกว่า
แล้วว่าน่ะ
สบายดีมากพี่ภูพูด
ไหนแล้วพิมพ์เชียไปไหนอ่ะ
อย่างนี้วางมือพอดีมากอะ
น้
เอาที่สบายใจเหอะไอ้
ทำไม
เอาที่สบายใจครับผม
ก็สบายใจแบบนี้
เออแล้วแต่มึง
ไม่เราไม่เราไม่แกล้งพิมพ์เซียว อะไร สวัสดีค่ะ
อะไรดูดิ
เนี่ยทะเล
เอ็ม
เอ็มเอ็มสามีขาวอ่ะ
ดูมัน สามี
ยืนยืนบินบ้านน้ำเดียว
แล้วลูกแม่ทุกคนหลีกทางให้ไงเขารู้
น้ำขา
นี่นะ
ยังอีกพี่ชูไปนี้พี่ชูไปนี้
นี่ไงพี่นิก อะไรเธอเธอนี่ไงพี่นิก
จริงๆอ่ะ
ห้ามยุ่งอย่ายุ่งแอดมินเขาไปดิ เขาจีบนะ
ห่วงน้ำห่วงใครห่วงใคร
อะไรนะอะไรนะ
ของใครของใคร
ห่วงใครห่วงใครห่วงใคร
ใคร
ฮะ
ห่วงใครของแอดมินห่วงน้ำ
อะไร
เอ๊ะมาห่วงแอดมินด้วยเหรอประเด็นน่ะ
เกลียดตรงนี้แหละ แฟนคลับรู้ทัน
หมวย
ทีนี้ที่ไม่มาอยู่ด้วย
บ้าง
เราจะเล่นอยู่พอดีเลยอ่ะ
น้ำมาห่วงแอนไหมไม่ใช่จริงๆโดนไล่ออกอาทิตย์ที่เหลือลางานได้วัน
ไม่
ดูหน้า
เดียวหาน้องอ่ะ
อะไร หมวย
น้ำตาจะไหล
น้ำตาจะไหล
ให้มาได้หมวย
น้ำตาจะไหล
กดคิวไปนานๆนะ ไม่ใช่ คนละหมวยพี่ ถูก Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ยัง แล้วก็ตลกกันไปอีก
Happy birthday นะมีความสุขมากๆ แล้วก็
เออวันนี้มันนั่งบินมาแป้งหลุดหมดแล้วพี่
เจอคนดีพบแต่สิ่งดีๆนะคะ อย่าลืมมาเจอกันรักทุกคนมากๆ
น้ำนั่งบินมาแป้งหลุดหมดแล้ว
แป้งหลุดตามทาง
ยังไม่จบอีก
แป้งหลุดแล้วก็จมูกบาน
หวยกัน
จมูกก็บานดินทาอย่าเลย แอนแอนพูดพี่ทนทำเฉยๆ
พี่ฮูพูด
ถ้ากลางคืนอย่างเงี้ยถ้าเห็นเด็กติดคลิปอะลงได้เลยหลุด
พูดว่า แป้ง แป้งหลุด
เกลียดตรงเนี้ย
ดูดูดูไปไป
เกลียด
น้ำมันท่าแบบ
เขาคนนี้
เออแล้วเขาก็ทำอย่างนี้กันแบบเนี้ยสวยไงก็สวย แอนไม่เคยทำร้ายน้องเว้ย
มึงอะไรมึงอะไรมึงอะไร
ตลอดเลย
สวยๆมั่งก็ได้บางที
ชนะไม่เคยถ่ายด้วยดีๆอ่ะ
เอ้า
ดูสิ
แล้วจะยังไงล่ะ
โอ้ย
ก็บอกว่าต้องฝั่งเธอไงเราถึงบอกให้เธอถ่ายไง
เดี๋ยวเดี๋ยวหันหันมาพี่แท็กซี่หน่อยเอ็มน้ำพี่หน่อยแท็กซี่แท็กซี่เราถ่ายรูป
เกลียดตรงนี้
เขาจะถ่ายรูป
อ๋อ ไปก็มาครับผม กูเกลียดตรงนี้แหละ ไฟพร้อม นี่ไฟวิ่งพูด
ผู้หญิงผู้ชายอ่ะแฟนเป้า
ไม่ได้ใครอยู่ในนั้นคืออะไร
คนนี้น่ากลัวมากอ่ะ
นี่ ผมก็ต้อง
แต่ได้รูปเอ็มเดียว
ตัวเล็ก
ต้องไม่ทำอะไร
เออยังไม่ได้มีเลย ยังไม่ค่อยได้ถ่ายรูปพูดยืนอยู่เฉย
โอเคโอเค โอเคได้แกเอ็ม ไม่เห็นน้ำเอ็มพอดีคืออะไรวะ
ไม่เห็นน้ำตัวเองพอดี
มันไฟไฟไฟก่อนอร่อยไฟใกล้เกินถ้าไฟใกล้เกินมันจะขาว
โอเค snap ซี snap ซี
snap ซีฮะ ใครทำไม่เป็นเดี๋ยว how to ฮะ
พี่ต้องสอนแบบทำให้มืดลงแล้วทำให้ขาวขึ้น
ใช่ใช่เดี๋ยวทำให้ดู
หน้าได้ นี่เราติดแท็กเลย